ให้เขาเช็ค
สบายดีสวัสดีอีกคือนึงพี่น้อง
ให้ลุงแล้วถือเจ้ากา
นี่ บ่ตัวคือบ่ปิ้งปลาดุกนี่
มันก็สุกมันสุก
เอาลงก่อน
ข้าวนี่
สูงโพดเนาะ นั่น
ในเบอร์สูงแล้วไม่
เว้นก่อนนะ
ท่าน
ป้าเพียงว่าเป็นอย่างนี้ท่านปีใดจะได้กินอันนี้
นะว่าท่านบ่ติด
ข้างไฟนี่
มันน่านติด
ข้าวน้ำเย็นถ้าชุบกิน
จ้ามจ้ามก่อนแล้วปาดปาดปาดแล้วจังนั้น
อืมจ้ามคนเนอกป่าน่ะน้อยน่ะเนาะ
ปลาดุกนี่
มาซุปได้แบบนี้ป้าไข่ได้ป่าใหญ่
เชื่อมสุกง่ายๆเนาะ
สุกอยู่เด้อโอ้
รถไอ้นุ่งหันบ่โผล่
รถกันนะ
พวกแม่จะปั่น
ใช้พวกกระเจแล้วมันสิจะกินแล้ว
เอามาชิวอ้อยคนนั้นเอาเงินไปได้เลยเด้อหัวยัง อันนี้กระทานไม่บกได้มาใส่ยังแบบไหน
ซื้อน้ำมันใส่เต็มถังรถ
เอาเงินมาเต็มถัง
มีบ่อันนั้นฮะ เอาเพชรดิบมีบ่
เพชรยิบมีปะ
กินดุแทนไปเท่าก็หากินกินอีกล่ะข้าว
กินอีกถ้าได้กินบ่ซะเดี๋ยวนี้กินแล้วบ่ซะ
จักเทื่อแล้วมันได้กินข้าวฮะ
โอ้ย
ยัง
หาที่เดียวนั่นครับ
เดี๋ยวว่ากินได้แล้ว
กินเขาไม่เห็นเน่าว่าโต้เท่านี่ค่ะเน่านี่ไม่กิน เออเออฮิตเอาคนนอนจะเล่นนะ เออเออเอสีสันของเอกับสีสันของเองเฮ้ยเอิ้นมาละเคยฮะลุกมาเท่าคุก
เออเพิ่นเฮ็ดโหยหน้าอีเจ้าเผ็ดแห้งเด้ จนเด้งเออเออเอออยู่กะ
กินได้บ่หบักหุ่ง เผ็ดเอาอยากกินบักหุ่ง
มันบ่ได้เผ็ดนะ
มันอันนี้ตัวนึงปลาลูกค่ะ เช่าหาม่องค่ะหัวมันนี่นะว่าไม่เอาเบิดโตดอกเก็บหัวนี่ก็
หักออก
เอาปลาขาว
เอาตัวใดก็ได้นี่
ตัวนี้
ไอ้เอ้ยกินข้าวได้อยู่ลูกเด้อเอิ้นมาเอิ้นมาบ่เนี่ย ไปข้าวนะ
มาไหมเท่าซุกมาลัดมาลัด กินข้าวสามัคคี มาเว้ย
เอาไปไหนคือลักคักกิน
นอนนะ ล้างมือ
เออเอาแม่ฮุบไปใส่บ่ตักมาหุ้งนะไอ้
ล้างมือนี่ละเอ้ย ได้สักข้าวติดเป็นสาวเลยเนี่ย
กินบ่ข้าว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว ให้ป่าได้ให้กินเลย
กินข้าวกินข้าว อยู่สิเฮ็ดคือ
กินข้าวว่าหมอน่ะ เออข้าว ตำหุ่งอ๋ออาจารย์กิน
กิน
ข้าวโพดมันหวานทั้งหลาย
แบ่งเอามาหุ้งมันบ่ถึงเดียวนี่
แม่มาแม่
เออแบ่งมาจังหน่อยอะตัวหลายเด้อ
เขาบอกเอาแล้ว มากินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
พอพอพอ
ฮ้อน
เอื้อเอื้อกิน
อืมจะเออนะฮะ
จะเบิ่งมาเฮ้ย
คุกมันบ่น่ะ
อืม
ยังมาแบ่งพี่นางให้เขาเข้าตัวนั้น
มาผู้เดียว
เฮ้ยเข้าค่ะซุปมาทั้งโพซุปในบ่อุดเข้าค่ะ
อืม
ไหนเอา
ยื้อเอาอืมเทปอ่ะ
อืมไข่ป่านไหม
กายได้ให้เป็นเท่าแล้วไข่มัน
ว่า
เขากินหมูเป็น
รู้ได้ป่าน
ที่ได้ไม่เท่ากินบะ
บอกที่ได้มัน
แค่เข้า
ไปทำไมทุกวันแรกเลยได้
ว่ามันมีไข่
มันก็ร้อยแล้วทุกได้เอาไปแล้วตัวขังไว้
ว่ามันมีไข่
ขังไว้ก็เล่นไปใช่ไปมั้ย ตา ป้าไว้ไปใช่หน่อย
นางชิดไปในรู้กูชุก
เมื่อเราเปิดไว้จะรับ
มาพักกันไหม
ข้าวเข้าบ่เออ
ข้าวให้
มาพัก
เฮ้ยเราอยู่เอา
บางทีมันไม่คนไหม
มาเบะสิเออ
มาก่อนมาก่อน
มดแม่ข้าวไข่
ไปคน
มา
เพราะว่าเมื่อเราไป
มาเถอะมาเถอะ มันสิให้รู้ด้วยครับไม่แตะ
เข้าก่อนเข้าก่อน
ข้าวไปละ
เขาที่ไหน เพราะว่าเขา
โอ้ เห็นแล้วก็ซานเท้าคนแล้วใหม่ว่ะ เอารถข้ามสองสลึงนั้นยันเบิดอยู่ดอก
ที่มันมีคนกิน
ผู้ข้าวเขาสองเก็บเต็มหมด
เราจะไปไม่น่านะถึงรัก
จับมาเพียงเป็นเรื่องประกอบ
พ่อ
ยังไง
มันเสียบา ไปลูก
ยังว่าเขาของกินกับข้าว
ข้อน้องแค่ข้อน้อง
เขาห่วยบ่แซ่บ
นี่แค่ปลาหนอง
บ่อะไรอ่ะ ไปเลี้ยง
มาให้เรื่องอะไร
มันไปไหนอ่ะ
เว้นแล้ว นั่งนอน เดี๋ยวมันมีหมดนะ
ก็จะเป็นเรื่องกับเป็นตัวรู้ทำไม
เอาแล้ว
โรงพยาบาลที่สองคนง่ายเลย
มันช่วยด้วยทุกวันเลย
เออมันเป็นห้วยขึ้นไปนี่ม่วนฮะ
ผมแพ้มั้ย
น้ำต้ม
แวะก็มาเนาะน้ำก็มา เฮ้ย เฮ้ย
มันจะกินมันเลย
ชวนเขาแน่นางเอ้ย เขาเขากินข้าว ข้าวได้เด้อ โอ้ต้องมากินส้มเนาะหมายกาข้าวเนาะ
กินกินอะไรวะ
ลง
มือตา
เราจะกิน
ปากกาที่หกนะ
ไปจะน้ำเป็ดมันเมื่อแล้วไปใช่ไหม มันเตียงไปเมื่อนอนเตียงไป ฮะ
พี่ไปดังเด้อ คือทางกระชามา
เห็ดโพดลูกไอ้โตเห็ดอะไรทะเล
แล้วบนน้ำพริก
จะให้เขาอีกหรือไม่หูกัน
อย่างเข้มนะพี่เนาะอันนี้แค่บลัดปลาตับหุ้นนี่ ยองไหม อืม คุณทำกินได้ป่ะน้ำเอตะก้าคุณทำแบบนั้นนะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังกินบ่ได้แล้วก็คือนั้น
ร้อย
เออเราไปกินเนาะยังขลำอยู่บ่สะ
เดือนห้าไปแล้ว
แต่คุกกิ๊กบนโทรคือเออหาเออ
เออใช่
เมื่อเราไปเลย
เมื่อแล้ว
มาแล้ว
เข้าเหรอ
พบพายแล้วนะเมื่อไปแล้ว
จานขึ้นมาสมอง
เหมือน
โอ้
คนเมืองบ่
เมื่อแล้วฉันมาเมื่อไหร่
ได้รู้จัก
อยู่ไหน
แม่นบ่แม่นี่กะ
รถจักรจอดนะฮะเช้านี้
แม่
บักกี้
ที่แขน
บักกี้น้องดงหนุ่ย มันมาลงอยู่ปะ
บ่
อ้าว
มอน
ละ
เจ้า ที่ตัวใดนะ
บักกี้ที่ไพ่น่ะ
เป็นทอนอีเหรออีคอน
หู
คอน
คอน คอนมาทางเดียว
ยังเห็นอยู่เมืองของเนาะ
กันก็หาออกจากคุกเลยนี่ว่าป้าออกจากคุกก็มาคบกันมารายงานไว้ตายให้นี่ว่า เป็นเรื่องเหมือนตามรถเขารถเขาต่ำเป็นตามรถเขา
ไม่ได้นอนข้างเลย
เขาเขาคุกก่อนเขา
เข้ามาลูก
เขาใจร้อยแปดสิบล้านมั้ง
รู้กัน
เขาเก้มันเสียให้เลย
ข้างเลยได้ที่นอน
รถนางห้างเลยรถตายนะตัดก็ได้
ผู้เฒ่าจะเอาเลยไม่ใช่
เขาไม่ให้หรอกครับ
จำบ่
ย่างเข้าเลยวะ
ขับรถ
ให้เขา
ทางเขาว่ารถจากกระต๊อกกระต้านี่คนนึงขับเลยหักใส่หน้ารถมัน แซงรถมันหลังมาขับรถพ่วงแค่
ได้เราภาษามาหุ่งคือ
แซงรถมันมีรถพ่วงมาข้างหน้าเหรอหักเข้ารถบ้านเดียว
ข้าวหา
เขาต่ำ
ขึ้นแน่ไอ้ข้าวไปอุ้ยไปแม่เอ้ย ข้าวไปอุ้ยลูกเอ้ย
เมื่อกี้
กินแล้ว
ใช่เลย
ใช้ถูกต้องอ่ะ
ไอ้นั่นกับรถปีนี่วางเดือนละไอ้ใส่ตะโพไอ้ไอ้พวก อยู่นะครับ
พง
คงตายปะ
หมดหมดเลย
แล่นไล่แบบพงนั้นหาแล่นรถ
แผ่นใบคงมาเล่าให้
ใส่เขาห้องมาที่
เมื่อกี้ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ก็เมา
เล่นรถ
คุกไว้
ตีคงเล่นรถ
ตายเจอนี่ตายกับสาว
นอนข้าง
เราจะหมูโค้งอัด
เดี๋ยว
เราจะหมูไอ้ผัวเพื่อนกันไปเบิ้ลจังมาให้มันจะเมาเออผัวมันขึ้นเดียวละหัวไป โอ้โห เราไปห่วงงานจะมือดองเขาแล้วดองนี้ทำ มาเก็บ ขัดยาคุ
น้อยเลย
เดียวเลยว่ะ ใช่ว่าอีมันนางไฟเละนางไม่
กินน้ำ
มันก็เจ้าคนบุฮักฮักษารถปวกเลย
เป็นง่ายสิ
อืมจำนะเขาไปเอิ้นแล้วมันดีค่ะว่าไอ้ดีเลย นั่นระเบิด ร่างกายกำหนดยังมาให้ อีกแล้ว
เลี้ยงเป็ด
แค่นั้นจุดแค่นั้นจุดแค่นั้นจุดแแห่พักแค่ไหนหาสิโตไว้บ่แม่ควันผู้แดงบ่ละบัดนี้ไม้แดงบ่ละ เอาได้ออกมันแดงโคตร เอาเป็นไฟกันลูกเด้อบัดนี้
แล้วทำไมบกครับ
เขาว่ามันบุกะ
ลงนะ
แม่มันบุกะมันโล่ง
โลกมันละบ่แดง
มันบุกะมันบุแดงมันบุกะมันโล่ง นี่ครับ
แฮปกินหลายคน
คน
การบก
กินรถลัดเอ้ยเข้าทำไปอุดลัดเอ้ยลูกเอ้ย นี่มันจะให้เบิ่ง
เพื่อไปเพื่อมาเพื่อไปเพื่อมาค่ะเออ นับเบิ้งบัดนี้เดี๋ยวยังห้าเสน
เพื่อไปหา
กูเบิ่งรู้หรือยังจะเขียนแบบนี้
มันเหรอ
ดูนี่บ่
อืมการมาไม่เท่านี่
บ่แล้วบอกไอ้ป่าเอาให้มันเท่าไหร่ห้าแสนห้าสาวห้าแสน
เอาเงินมาไปที่หกแสน
มันแข่งมันมัดด้วยแต่พุ่น
เครื่องซื้อของ
การรถกับสองแสนห้า
ถามมาไอ้ป่าจ้างให้ เอาไปแล้วจ้างไปจ้างมันก็ไป
ยังที่แสน ยังที่แสนมันไปซื้อเพียง
ซื้อ
เสื้อ
สองตู้ซื้อสองแสนนะคะ
บริษัทแสน
ตัวละแสนเจ็ดไปน้ำทางซื้อน้ำซื้อในละเบะเอาให้
ไปอยู่กินนอนที่เทงเงินกับเป็นผู้เป็นคนเอา ต้มเลยบ่สั่งกระท่อม
ไปไปในโป้เป็นนักเรียนครับสุดท้ายมารับเงินไหมเนี่ย
อืมมา
กินอยู่บ้านนี่บ่มัน
ให้ข้าวไปเดินเลิก
เป็นอยู่รถ
สุดท้ายมาครับหลังนี้นะ
จับปลาแล้วก็บักลักกระโต
เจแล้วเนาะเออเจแล้วมันได้
ไป
มันแก่นะ
เออ
ต้มท่อม
คือบ่ดังกันเลย
มัน
เปิดที่แน่นี่
มันเอา
โอ้ยไป
แต่ว่าคือมันรักคือเดียวนะ
แม่ย่ารุดบนไว้ใส่แจไว้ป่ะ
ใช่
ไปถึงมาก่อนขอ ไปบัดนี้
มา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 แค่
ยกกัน
ยกออกอีกจังหน่อย
ยกคู่มันนะ
อิ่มบ่แม่
กินหน้าก่อน
น้องเมฆตัวแก้วชัวน้องอีแก้วได้วันเก็บยังไม่เสียได้ละเคยเอาเงินค่อยทั้งหมดไปเสียนี่วะ
อิ่มบ่
หกล้านนี่วะ แค่เพียงก็
แค่หลวงพ่อ
พ่อใช้เงินเท่าสามล้านกับงัวตัวหนึ่ง
มีเปิดหนองเทิงเลยแม่นะหนองเทิง
เออน้องเงินสามล้านกับงัวตัวหนึ่ง แก้วไปเอามาใส่จากบ้าน แก้วมีเงินเป็นสามล้านต่อมา
ยิงหัวมันตัว
แม่
เออเออพักเลยอ่ะ
มึงเบิ่งนู่นนี่คืออยู่บ่เด้ โอ้มาให้น้ำล้างเหรอ
หมดเลย
ตัวให้เลยเถื่อมาหลาย
กินให้เบิดได้ละเด้อ
มาจะเสียเวียงกะงาม
ไปไป
เอียนบ่ไปเท่าเข้าฮะ
ตั้งคือฉีนะ
เขียวมากบัดนะ
เออมันบ่หลงมันมันสูงฮะ ดีน้องเวียง
ได้หูมันตั้งคือฉี
ที่หาชีไว้ก็เข้าไปละ
นี่มันจะเวียงจันทร์
ตั้งคือสีน้ำตาล
ส่งก็คือเสื้อก็คือนะลูกคนเป็นคนขาว
อืม เบิ่ง กวมเงยในกลัวเวียงเงยหน้าโตฮะ
เอาของตัวเอง
โหลูกจนหลง
เบิ่งขนาดลินก็พอ
ปลาเมื่อไรปลามีแต่ปลาทุกหลายแก้วเลย
เบิ่งทางผมวันนี้
เออ
อ่า นั่นน่ะเคยตัวเนาะ
เดี๋ยวเคยตัวจนม่วนแก้วเอ้ย
โอ้มีตัวมึงใหญ่มึงใหญ่
โอ้แซ่บบ่อยไปตึกเลยเด้อบัดนี้งูตึกให้
ตึกเป็นอยู่วะ
ยันคือบ่พูดแล้วตึกไปตึกมาก็ฮีชนะ
เออตกตกขึ้นทางบนลงทางมาว่า น้ำท่วมพุ่นอ่ะ
ยกขึ้นทางบอนให้หน้านะพุ่นล่ะ
อ๋อตัวกินแล้วมันตันให้ไอ้ฮะ
ยก
ปกติกันเม็ดหนึ่งกันเพชรละเดจนเช้าเสือ
เฮ้ย
ไม่เอได้ จนเช้าเสือ
โอ้ยปีใหม่พอ
ย่ำได้อยู่บ่
ไม่
เบิ่งกว่าผู้ใช้นวดเอ้ยมันสีวาดไหวบ่ผู้เองให้ไปนี่มาแกงให้อีก
ป้าบดอนวลบดออกมานำนะ
อะ
ใส่หลายโพดชบจนเหลืองไปเถอะ
ไปนี่ไปเฮ็ดให้ ชบจนเหลือง
ใส่อะไรก็ใส่โพดเจ้าก็ไม่เอ่ย
เออ
ว่าบ่เห็นหุ่งซัวบ่เห็นหุ่งเห็นฮอดโตป่าเห็นฮอดโตของแบะ
อืบนี่แล้ว
กินข้าวกูผัดอันนี้ข้าวอ่ะนะ
โอ้ยไฟเอาเบิดเด้แต่มันทึกเขายังบ่เอาละ
อึดเพียงปลาดุกนะ
ทุ่งเต็กทึกเลยครับที่
ยังได้อยู่ประมาณห้าหกโลปลาดุกให้บ่กลัว
ป่าจัง
ปลาดุก ยังบกแบกบกแบกเดี๋ยวถึงแหก็ยังไม่เอาเลย
ญาติมันคือ
ได้มันถือโกนนะมันโจมโกนขึ้น
น้ำเขาก่อน
อันนี้โกนเปียกกูได้นั่นกันบอกอยู่ใส่ในเตา
เสียได้นะ
ไม่ใช่
กันดิ รถไปแก่เลยล่ะพ่อกับแม่ลงผมเอาลงดอกมันโกน
เออแม่นเอาเด้อ
แต่เราไปที่มันใช้ชี้หาโกนเรากัน
มันจุ่มบ่
ทีมใส่แล้วเปล่ามีทีมใส่ไหน
ไปไหมเราไปมันข้ามเรือข้ามขับรถมาไหม
มันน้ำและใช่ปะ ที่ไว้ที่หน้า
เออ
มันก็จมมาแล้วมาดี
เอ
ไม้มันบักแรงนอกแรงบักแรงเลย
เอานอนให้ลูกเจ้าเด้อเออไม่เปื่อยนะ
ไม่เปื่อย
เด็กเขาเชื่อ
ที่ลงที่ลงอยู่ดูครับไป
พอแล้วมันมันได้ห้อง
ชื่อเอาค่ะ
ง่ายโพด
ไปดีค่ะล่ะ
ก็คือตะดุด
ผมจำเสาเตียงเสาเตียงนี่นี่งาม
เออซ้ำนี่พอดี
ทาเลยเวียง วานทาผิว
บ่โคหรือบ่เข้าเลยบ่โคเลย
ผ้ามันก็เก่าไอ้ว่า
มีแต่ปลาดุกเขา
จุดเครื่องเลยชีเบิดเลย ที่เบ่งกันซี่กราฟเลยใช่เห็นไหม
เครื่อง
โอ้ยเสือกามันจะกาจะตายเลย
ไปนอนเขาได้แนวอีเบ้วู้ได้แนวพวกขาวล่ะ
โอ้ยก็จะพูดยานกัน
จกแล้วบ่น้องอยู่เวียง
ว่าไปไปเบิ่งบ่
ยกเวียงกันในเจหวน
จกก็แบบน้องลุงสุกแหละมันสิบ่มีป่าขึ้นไป
มันมันบ่มีอยู่แล้วมันไก่
ซื้อปลาดุกพันลงหน่อย
น้ำแห้ง
เอาปลาดุกกับปลานิ่นแต่พอลง
เออปลาดุกพันกับปลานิ่นลง
คำปาน
ปลากินหญ้าใหญ่ไว้แล้วปลากินหญ้า
คำนี่ละน้ำปลากะง่านี่
นี่แค่ปลาดุกพันกับปลากินหญ้ามันก็บ่อยู่คือเก่ามันกินเบิด
หกล้านสิบคูณสิบ
หกล้านพูอยู่เวียงฮะ
สิบสิบสิบเอ็ดคูณสิบเออสิบเอ็ดคูณเก้าอยู่เทิง
เต็มรถ มีข้าวมีกล้วยมีปีมีมะฮุ่ง มีหวายอีก
แล้วว่าหาไม่เชื่อ
ดำเนาะ
แว่นในรถมันก็แว่น
เมไปเม
มานะไฟไป
เมืองมหาไซ
บนท้ายมาให้เราจะมันอยากหักไว้นึงว่าบนฝายมันนี่
เออปลายมันหักบอลมัน
ไปลัด เมื่อสาวโควา
มันเขาละ
เครื่องพลังมันเป็นมันจังหัก
โอ้ขายข้ามก็ได้นะ
เห็นว่าหน้าโคชุกตัวลิ้นมันจำ
นี่เพื่อนเขาไปเขาหับแล้วเขาตัวนี้นี่
โอ้ยเขาเพื่อน เขาคะแนนเป็นลิ้นค่ะ
ตัวเขียวนี่แต่จะมักคนมักมักคนไหนจะจำเอาก็ได้เลย
ไปไปก็ได้
ถ้าลูกยังไม่ขึ้นรถอยู่ที่ไปที่ไปจังได เอามาโน้ตพี่แล้ว
โอ้เขาเพื่อนเขา
เอาไปซะเลยขึ้น
อ่ะเมื่อพี่น้องเลย กลับก่อน
ฮะ
โอ้ไปขึ้นขึ้นทางหน้าได้คนหนึ่งฮะ อ่ะพี่น้องไอ้บ่หมุกก็มาฮอตทาแขกแหละพี่น้องเลย อยู่คิวรถทาแขกนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ บ่หมุกพา น้องสาวมาเอารถจักรอยู่นี่พี่น้องเลย เขาอีแม่เอารถจักร ใส่รถเมล์มาแต่เวียงเนาะเมื่อวานนี่พี่น้องมาฮอดพี่มันค่ำแล้วก็เลยบ่ได้เอาเมื่อพักไว้อยู่นี่แล้วก็ วันนี้ก็ให้น้องสาวมากับน้องเขยมาเอาพี่น้องเลย มาเอารถอยู่นี่ แล้วก็กลับเมื่อบ้านบ่มุกก็ สิได้กลับเมื่อมหาไซนะพี่น้องเมื่อเวียกอยู่มหาไซพี่น้องเลย คิวรถทาแขก คิวรถเมล์เด้อพี่น้อง เอากลับก่อนพี่น้องเอ้ยขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนที่เขาติดตามส่องบ่าวมุกบ้านนานะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวมุกที่เข้าไปหาเลาะซื้อเครื่องอยู่ตัวเมือง จักเล็กจักน้อยแล้วก็สิได้กลับพี่น้องเอ้ยมัน ครับ ค่ำเนี่ยละสี่โมงปลายแล้วพี่น้องเอ้ย รถเมล์กำลังเข้าคิว รถมาแต่กรุงเทพมาแต่นครพนม โอ้บ่มุกก็สะเอะพี่น้องเอ้ยเมื่อย สะเอะหลายก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวเป็นโอ้ย รถมาจากนครพนมพี่น้อง ข้ามมาก็มาเข้าคิวอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไป กลับก่อนกลับก่อนพี่น้องบ่มุกกลับก่อนเด้อ